จากไหนอ่ะ
หืม
มามาจากไหนอ่ะ
มามาจากไหน มาจากดาด้าแน่เลย
อะไรนะ
ตา
ไม่ใช่ มาจากดาด้า
ตา
ไม่ใช่
ตา เอ
เอ๊ะ มัดผมฉันเร็วเร็วเฮ้ยอย่าเพิ่งนอนอยู่นี่เร็ว
อีกข้างนึงมีกิฟต์ด้วยนะลูก
เห็นแล้ว
อืม พี่ยุงไปไหนอะพี่ยุงอะ
อยู่หามา
อ๋อยุงไม่สบายไง ยุงไปหาหมอ
อยู่อยู่เทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพโอ้โหกรุงเทพอยู่ตรงไหนวะน่ะ
อยู่ไหนชี้อยู่ไหน
กรุงเทพไกลปะ
หาทางนู้นกันอึ๊บ
ไม่อยู่อยู่ที่เทพ
เหรอ
ไม่อยู่อยู่เทพ
อึ๊บมาหันหลังหาพ่อเลย มาหาพ่อแล้วนิ่งๆก่อนเร็ว
อืม อัน